เจ็ดหกเนาะเป็นตัวเด่นเจ็ดหนึ่งยังเสียมันออกเจ็ดหางสิลางกระแท่นที่จะเป็นเก้าหายเฮาเนาะมันเป็นออกแปดหานะครับเนาะ ถามว่ามันเข่าบ่กะเข่าคำที่ผมบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดนั่นแหละผมก็ว่าอยู่ทุกมือนี่อาจารย์ถือลอตเตอรี่เจ็ดที่มาใบผมก็ไม่ได้คือพ่อเจ็ดหาผมดอกนะครับ
ดูเครื่องนี้ดีๆนะ
อ่าเจ็ดมันมาจะโตมันมาตั้งสองโตแต่ว่ามันบ่มีประโยชน์ปานใด
อืม
กะดีกว่าบ่เข่าครับแต่ดีกว่าบ่มีเจ็ดเลยคือยังงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
อ่าคนก็เลยด่าอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับแต่ก็บ่ได้ด่าเต็มเพราะว่าอ่ามันก็ไปคล้องจองครับนี่ผมว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดนะครับเนาะผู้ใดรูดผู้ใดวิ่งผู้ใดมาเจ็ดหยังก็สิได้ไป
นี่ต้องมาใส่ตรงนี้ อ่ะวันนี้เรารุ้นเลขชุด
งวดนี้งวดเมื่อกี้ขอเสียคือผมบ่ฝันเลยแต่งวดนี้ผมฝันดี นะครับแต่เลขงวดหน้านี่ผม้ปล่อยไปหลายคนถามว่า
เอาแล วมีความฝันมาแล้ว
อาจารย์อย่าปล่อยเร็วหลายมันอั้นผมบอกตรงๆจะปล่อยซาปล่อยเร็วมันจะอั้นครับ เจ้ามือเขาก็นั่งจอบเขาทุกมือคือกันเจ้ามือเองเห็นก่อนเขาอีก เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาหู้แล้วว่าเขาสิปล่อยเลขหยังนะครับเนี่ย เจ้ามือเขาก็จอบเพื่อกันแล้วมีมีไผเอ็นมีตัวอยู่บ่ครับอยู่นี่ โอ้แล้วแต่ดวงเนาะเห็นบ่ครับ ผู้ใดรูดผู้ใดวิ่งเอาเจ็ดผมไปแล่นน่ะคือทุกคนครับอ่า สถิติเลขวิ่งเข้านะครับสิบสองงวดเราเข้าไปสิบเอ็ดงวดเราหลุดงวดเดียวก็คือศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งพฤศจิกานะครับ งวดนั่นแหละถึงด้าว่าแม่นหมาเนาะ พระเจ้าด้านศูนย์พ่อมึงบอกแม่งวดนั้นนะครับเนาะ งวดนั่นแหละถึงด้าครับครับเพราะว่ามันบ่มาเลยแต่งวดนี้เขาด่าก็ด่าได้ครึ่งนึงเพราะผมบอกว่าซื้อหยังก็ได้ให้มีเจ็ดมันมาอยู่ครึ่งนึงนะเจ็ดแต่เขาจะไปดีใจก็ดีใจว่าว่าเต็มที่เมื่อวานลุกขึ้นแล้วเด้
มีเจ็ด
เจ็ด
<laughs> เตรียมแล้วเนาะ
อ่าเจ็ดโอ้นั่งลงคือเก่าครับ
ไม่เข้าเลขเจาะ
ดีใจว่าได้แต่กะสถิติก็สิบสองงวดเข้าไปสิบเอ็ดแต่เราจะไม่ได้นับ สิบสอง สิบสามเรานับเป็นงวดเมื่อกี้เป็นงวดที่สามเขากลับมาเขาคือทีมหกพฤศจิกาที่เขาคือศูนย์ หนึ่งท่านบ้านเนี่ยเขาดังครับกี่ครั้งเพราะว่าเขาเข่าเก้าหนึ่งก็เก้าเจ็ดบนล่างเนาะครับเป็นงวดที่สองงวดเมื่อกี้เข่าเจ็ดเขากับเขาเป็นงวดที่สามก็คือเลขรูดงวดนี้จะเป็นงวดที่สี่นะครับคือจังว่าครับ เลขมีเขามีหลุดแล้วทางงวดเมื่อกี้ถ้าผู้ใดติดตามไล่สดผมผมจะบอกให้เบาเด้ งวดเมื่อกี้ถ้าผู้ใดมาสำนักผมบอกว่างวดนี้เราอย่าเล่นหนักนะเพราะว่า คนที่ด่าผมอ่ะมันตามน้ำไหล แล้วคนซื้อน้ำไหลเขาจะบ่ถือเพราะว่าอย่างผมบอกผู้ไว้ว่า ขันซุ่มนี่มันด่าผมซื้อน้ำนี่ผมไม่ให้ถือรถเพราะว่าผมบ่มากนะนะ
อืม
เพราะว่าคนจริงนี่เขาเขาบ่ถือเขากับบ่ด่าเด้เขาก็เล่น
ครับ
เนี่ยคือยังเฮานี่แหละ บ่ถือกับแจ๊กถือบ่ถือมากคือเก่า เตรียมสำนักทราบลาบคือเก่าครับ นะครับ ผู้ลังคนนี่เป็นยังซี่ งวดผมเข่าเก้าหนึ่งบ่ซื้อดอกงวดไหนผมบ่เข่าซื้อรถ เนี่ยดวงว่ามี นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้งั้นจะเป็นจังจังสี่เด้งวดเก้าหนึ่งผมเข่าบนล่างนี่ บ่ได้ซื้อเห็นอยู่ แต่งวดนี้ซื้อเต็มเต็มบ่ถือซ้ำอ่านี่ครับมันจะมีอยู่จังซี่
ฝันครับฝันฝัน
มื้อนี้ก็จะปล่อยทั้งฝันปล่อยทั้งเลข
ครับ
ที่ผมปล่อยไปมื้อนี้เฮาถือว่าเป็นกลุ่ม วี พี ที่ได้ก่อนเพื่อนเลย
นี่ วี พี เลยวันนี้ครับ
เขาจะได้ก้อนหมูเฮาลอตเตอรี่เมื่อกี้ผมก็หยิบให้พี่น้องหมดแล้วล่ะ
เอาเอาเอา
นะครับกะ ผมปล่อยไปงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่เนาะเราจะนับงวดสี่งวดเมื่อกี้ผมบอกว่าอยากให้คนตาหอดดาวผู้โตผมไปบ่หอดน้ำมันเหมือนก่อน
ครับ
นะครับเดี๋ยวอันเติมน้ำมันใหม่ก่อนงวดนี้กันที่ไปใหม่นะครับ ก็ดีอยู่ที่ปูยังให้เจ็ดมาอยู่ นะครับเจ็ดกับมาทั้งสองตัวก็ยังอุ่นใจอยู่ว่าเอ้ย ก็ยังมาอยู่อ่ะดีก็บ่มีเจ็ดเลยมันดีถึงได้อีกนะครับ ก็คือยังว่าปูคัดคนงวดเมื่อกี้ผมจะบอกเลยว่าเฮาบ่ต้องเล่นนักดอกเพราะว่า คนมันตามไหลมันดังคล้ายๆงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เราหลุดแต่งวดนี้เราไม่หลุด
ใช่ ครับ
กะปูคัดคนนี่ปูสิให้เฮาอยู่ดอกเพราะว่าหยังจักถือเลขมาถึงเฮากับมาคือเก่าผู้ลังคนมาถือคนบ่มาเด้นะครับเนาะกะ เบ้าเอาฝันก่อนไหม
ครับ
อ่ะเบ้าเรื่องฝันก่อนเนาะครับก่อนจะบอกตัวเลข
ฟังดีๆเลยครับเด้อฝันครับฝัน
นะครับแต่เฮามานี่เฮาจะสังเกตเห็นรูปปั้นแม่ยิ่งอยู่หน้าสำนักอ่าจะอยู่หน้าหน้าสำนักคุณหลังมองห้องกระจกนะครับเฮาถามว่าเป็นไผนั่นคือเจ้าภาพใหญ่พี่สาวผมพี่น้อยวรรณภาเราเสียชีวิตแล้วมือนี้เป็นมือเผาของเราเมื่อสี่ปีที่แล้ว
พี่แหม่ม พี่น้อยพี่น้อย
นะครับเนาะ แล้วกะ เราเป็นคนมอบเงินปัจจัยก้อนแรกให้ผมซื้อที่สร้างสำนักแล้วก็บริจาคมากกว่าสี่สิบล้านนะครับ
โอ้โห
แล้วก็จังได้มีสำนักมือนี้แต่มือนี้เราเสียชีวิตแล้วตอนเราเสียชีวิตเราเสียเมื่อสี่ปีที่แล้วด้วยวัยสี่สิบหกปี
อืม
นะครับเนาะ น่านมาแล้ว
แล้วก็สี่ศูนย์
เหมือนงวดก่อนผมบอกว่าอะไรซื้ออาจารย์ถึงลอตเตอรี่เจ็ดสิบห้าใบ
เนาะ
ผมบอกอยู่ทุกมือแต่เจ้าของมันว่าซื้อได้เจ็ดห้า
มาแล้วมาแล้วนะ อายุสี่สิบหกเลยครับเด้อ
นะครับ บัดที่นี่
เสียตอนอายุสี่สิบหก
มือเพื่อน ว่างสีแจ้งพี่น้อยมันมาเข้าฝัน
เอ้า
เข้าฝันแล้วผมก็เลยเปิดเฟซขึ้นวันนี้ในอดีตเอ้า มือเผาเล่าตัวนี้ จนผมไห้น้ำเรามาบอกว่างสิเมื่อคืนนี่มันก็จะเป็นเตียง เราก็นอนอยู่กับสามีเราผมก็อยู่ข้างๆแล้วก็มีคนมาเฝ้าเราก็ยกมือให้ผมจังสิ
สี่
แต่เราในฝันเราบอกว่าชีพจรเราเต้นแค่ซีเทือกำลังสีดับไปครับแล้วก็ว่าซี ผมก็เลยเอ้าแล้วผมก็ย่างไปหาเราแล้วเราก็เสียชีวิตอีกครั้งในฝันอ่าในฝันเราตายอีกเทือนึงไหมแต่เรายกมือวางสิ
สี่
ซีนี่เราไม่ได้บอกว่าเลขออกซีได้เราบอกว่าหัวใจเราเต้นแค่ซีเทือตอนนี้
อื ม
ก็เป็นการยืนยันนะจะว่าซีงวดนี้มีซีครับอืมคิดว่างวดนี้นะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่เลย ซึ่งเป็นการยืนยันว่าซีเนี่ยเริ่มเด่นแล้ว
เริ่มเล่นมาเลยนะครับเด้อ
แต่อายุเราหนังคือสี่หก
สี่หก
สี่ห้าย่างสี่หกอ่าแต่ฝันเห็นคนตายก็ต้องมี
ความฝันจดไว้ จดแน่อู้ยลูกพี่
อ่า
ความฝัน
เขาจะไปย่างอย่างก็สี่หกศูนย์ก็ได้ด้วยไปย่างอย่างเนาะเออเนี่ยสี่ศูนย์มันนี่เขาก็สามารถซื้อได้ผมก็เลยมองว่าแล้ว
อืม
แล้วพี่น้อยเนี่ยเป็นคนที่อยากให้ผมมีวันนี้อยู่แล้วแล้วมื้อนี้ที่มันแปลกคือเปิดเฟซบุ๊กขึ้นเมื่อเผาเล่าแหม่มือนี่เมื่อสี่ปีที่แล้ว อยู่ซื้อไปฝันมันก็เป็นไปว่าได้ครับที่จะอยู่ซื้อไปฝันหอดกันนะครับเนาะ
อืม
จะ ปล่อยไปเลยสามสิบธันวานะครับซื้ออะไรก็เลขมีเข้ามีหลุดอาจารย์พูดก่อนซึ่งไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหน
ครับ
นะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางเป็นเพียงการเดาว่าทายว่าเท่านั้นสามสิบธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่นะครับอ่าบันทึกคลิปไว้เด้อ
ครับ
สี่อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวนึกก่อน สี่สอง สี่ห้า
สี่ห้า
สองห้า
สองห้า
แล้วก็สี่ศูนย์ครับ
สี่ศูนย์
อ่าฟังอีกครั้งสี่สอง
ทันไหม
สี่ห้า สองห้าแล้วก็สี่ศูนย์ครับ สามตัวมีสี่สองศูนย์ เดี๋ยวมีสี่สองห้ากับสี่สองศูนย์
สี่สองห้าสี่สองศูนย์นะทันไหมครับเนี่ยจดไว้จดไว้
ครับ ส่วนตัวหนึ่งที่ผมจะไม่เขียนลงให้มันดังก็คือสี่ห้าศูนย์ตัวที่สามผมผมจะไม่เขียนลง
สี่ห้าศูนย์
แต่ผมบอกไว้ไผมาสำนักผมก็จังสี่บอกตัวนี้นะครับ อืม
ตัวเน้นสี่ห้าศูนย์
ส่วนอันอายุพี่น้อยมันบ่ได้อาจจะบ่ได้มีในจุดเนาะอ่า
ครับ
เราก็เหมือนคำเดิมครับ
เป็นความฝัน
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีซีผู้ใดมักซีหยังก็ซื้อได้หมดล่ะมักซีเก้าก็ไม่ได้ว่ากันซีเอสซีหยังได้หมดครับ
แสดงว่า ความฝัน กับเลขอาจารย์ชุดตรงกัน
แต่ติดซีครึ่งงวดเมื่อกี้ล่ะบอกว่าซื้อหยังอะไรให้มีเจ็ด
รอเลขทูป
ให้เขาเขาคิดจังซี่
มีสองห้าด้วย
เลขอาจารย์เนี่ยมันจะแม่นตัวเดียวไว้ก่อนนะครับเนาะเช่นปล่อยเลขวิ่งไปเนี่ยโอกาสพลาดเนี่ยมันหน่อยมาก
สี่ห้าสองอืม ฮะ อืม
นะครับ มันจะหลุดแค่งวดเดียวคืองวดอันศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์แต่งวดนี้สี่ห้าแสนเปอร์เซ็นต์พอเลยครับเด้อ
มา
บอกกล้าเอาล้านนะเด้องวดใดว่าล้านน่ะมันบ่มานะครับเนาะ
เฮ้ย
มีมีครับแม่มีสี่สอง
แล้วบน
สี่ห้า
สองสี่ข้างล่างใต้
สองห้าแล้วก็สี่
อ่าถูกต้อง
มาเลย
ศูนย์
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
มักที่สุดเลยก็คือสี่ศูนย์ผมอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่าผมมักสี่ศูนย์ผมฝันเห็นพี่น้อยแล้วยกจังซี่โคตรตายกับศูนย์อายุเราสี่สิบหกแต่ว่าผมจะซื้อสี่ศูนย์ นะครับสี่ศูนย์ศูนย์สี่คาดว่าอันอีกแน่นอน
อันแน่นอนครับอันแล้วครับ <laughs> อันรออันรออ่ะ
แต่ว่าอันเขาปล่อยแล้วก็ดีครับไปหาซื้อลอตเตอรี่หาถึงรางวัลที่หนึ่ง
นะเป็นเลข ทั้งความฝันนะครับ ทั้งเลขปล่อยเลขชุดนะครับเนี่ยอยู่ด้วยกัน
เพราะว่ากันเขาถืองวดนี่เขามีเงินโอ้เข้าดาวเลยเด้
ในเลขฝันแล้วกันนี่
วันสี่หกนะ